คู่ที่สิบแล้วครับสำหรับ ฉุยใต้เอาตามกันเลยครับ น้องใหม่
ครับมาชมกันนะครับยกแรกโอ้โหมาถึงก็ใส่กันยับเลย โกโน ตีโกโนตีซ้ายขวาสลับกัน
ผมนี่มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ทั้งโกโนและก็ทั้งอามานนี่บอกว่าอยากได้สองหมื่น อยากได้สองหมื่น
นี่ครับ
ผมก็ต้องบอกว่าก็ใช้สิทธิ์ซะน้องเอ้ยใช้สิทธิ์ซะสองหมื่น เอาถือไว้อามันแข้งซ้าย
อาหา ลื่นนิดหน่อย โอ้ย
นี่ ต้องบอกว่า ไม่ปาดหัวตัวเท่านะน้องน้องใหม่
ครับ
เอาแอบอ้าว
โอ้โหแลกกันคนละหมัดสองหมัดเท้าสองเท้า
แหมน็อกนี่หนึ่งหมื่น จากเท่าแก่น้อยนับน็อกหนึ่งหมื่น แตกนี่อินทรีทองนี่จัดไปแล้วเจ็ดเข็ม
โอ้โห
สองพันกว่าบาทแล้วอ้าว
อาจารย์สั่งแยกนะครับ โกโน โกโนต่อยซ้ายขวา
เอาเอามามา มาเอา นำเงินนี่ผมเรียกง่ายๆเลยครับอามานอามานอามานต่อยหมัดหนึ่งสองเอาโกโนมันต้องอย่างนี้ครับเอามาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห
อ่ะ มันเนี่ยเปิดเกมอย่างนี้ อ่าน้องทิพย์น้องทิพย์ น้องทิพย์นั่งดูอยู่เอานั่งดูก่อนตอนนี้มาแล้วครับน้องทิพย์
ตาไม่กระพริบเลยครับกำลังจดจ้องครับมวยเด็ดนะครับมวยเดือด
เออ อ่า อยากใช้สิทธิ์สองหมื่น อาจารย์อาจารย์ยงยุทธอาจารย์ยงยุทธดูไว้ด้วยนี่ครับ มาแล้วครับ ต่อยหมัดโกโน
อามันเจ็บซ้ายซ้ายสองซ้าย โกโนปล่อยซ้ายขวา
เอาแข้งซ้ายเตะสกัดไว้อามัน วงในไม่เน้นครับอาจารย์พิษณุบอกเอามาเอามาสู้ข้างนอก ต่อยหมัด โกโนแม่มาสิโกโซบอกมาดิเยอะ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 มาป้าวต่อย อุ้ย อามันโอ้โห
เข้าไข่ดุเดือดเลยนะคู่นี้โอ้โห ไม่มีหยุดไม่มียั้งโกโนยันต่อยขวา หลังขวา ตีเข่าซ้ายเหวี่ยง
เอาเปิดเกมต่อโกโน อามันอามัน แม่ทำอะไรไม่ถนัดซ้าย หมดยกที่หนึ่งครับ
อ้าว พี่เลี้ยงสั่งกระตุ้นเลยนะฮะอย่าหยุด เพราะว่าพร้อมจะแจกอยู่แล้ว ดุเดือดนะครับ สองหมื่น บาทถ้าชนะน็อกรับไปเลย หนึ่งหมื่น โอ้โหอามาน อามานยัน โกโนรับเตะ โอ้ย
แม่
ยันไว้
เสียงเสียงน้องใหม่นี่บอกแม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับ
เหมือนโดนเอง
นี่ เออเอามาเลยครับมาเป็นชุดแล้ว อ้าวอามันก็ ต้องบอกว่าไม่ถอยเหมือนกันโกโน แม่วันนี้นี่ลูกพี่ ฉุยใต้บอกถ้าถอยนี่ให้เดินกลับเพชรบุรีอ่ะเอา
ตายแล้ว
เออ
แค่เดินไปหาดใหญ่ก็หอบแล้วพี่
เออ อันนี้เดินกลับเพชรบุรีเลยเอา ซ้าย แม่กองเชียร์ ชาวไทยกับ ชาวมาเลเซียนี่ต้องส่งเสียงมาแล้วสับคนละทีเอาเอาแม่
ตอนนี้พี่ชุยใต้นะครับ มากระตุ้นน้องข้างเวทีด้วยตัวเองเลย
เอาใจเพชรแสงบารมีเอาลุ้นลุ้นหน่อยลุ้นอามานกันหน่อยเอาเชียร์ แม่ยีซ่ายีซ่า แม่สับศอกไม่โดนแข้งซ้าย แม่
อ๋อ
โอ้แม่แม่แม่โดนไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
โดน
อ่ะเอาต่อขอโทษขอโพยไม่ได้เจตนาแข้งซ้ายอามาน เอา
พี่ฉุยใต้สั่งโกโนบอกเร็ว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 อย่าหยุดอย่าหยุด อามาน ตีเข่าขวา โอโนตยัดไปสองแล้วเอาทุ่ม
มา อามานล้มลงไปอยู่ข้างล่างเอาแข้งซ้าย หวังตี
อาจารย์บอกอยากเอามือเกี่ยวเชือก
มาด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจวันนี้โกโนเอาแข้งซ้ายอามานมาแล้วอามาน แม่จะถอยไปไหนอามานจะถอยไปไหน โอ้โห ต่อยหมัด โกโน แต่อามาน
โกโนนี่แบบมีท่าทางยั่วยุคู่ต่อสู้เหมือนคล้ายๆรถถังเลยนะพี่
อืม อืมอืม
โอ้โห
ประเภทแบบ มาสิ เดินหน้าฆ่ามันเอา โอ้โหเอา อามาน อ๋อเดี๋ยว อามานบอกฟันยางเอาขอพักก่อนฟันยางหลุดจากปากแล้ว เออ หอบหอบหอบ เออ เอา
โอ้ย ลูกนี้เข้ากามเลยนะครับ
ก็สู้พลางถอยพลางแล้วครับอามาน ตามกันต่อครับยกที่สามยกสุดท้ายครับโกโนฝ่ายแดงน้ำเงินอามานจากประเทศมาเลเซียอ้าว
โอ้พี่เลี้ยงกระตุ้นน่าดูนะครับ ผมก็ฟังไม่ออกว่าเขากระตุ้นอะไรแต่ดูท่าจะให้เดินให้เดิน
อ่าแกเจะนาอยู่แกเจะนาอยู่เอา แม่
โกโนเตะซ้ายต่อยขวา อา มานอามานเตะซ้าย
เสียงพี่เลี้ยงนี่ผมแปลได้ครับเซปะเซปะ
แปลว่า
เซปะนี่แปลว่าเตะเข้าไปเตะเข้าไป
อ๋อ
เซปะบะเหยาะบะเหยาะ เอา แม่อามานโอ้ รวยรินรวยรินและอามานเอาโดนเข้าไปเยอะ เอาแม่โกโนจะอยากจะน็อกให้ได้มาไกลเหมือนกันจากเพชรบุรี
ไม่อยากจะเดินกลับครับเร่งเครื่องใหญ่นะครับโกโน
อืม
พี่ฉุยใต้ก็กระตุ้นนะครับกระตุ้นน้องมาดู
เออ เออ
โอ้โห
ทีมงานที่มุมนี่แม่ยอดมวยทั้งนั้นกับศักดิ์ศรี เอส เค วี ยิมอย่างนี้ ใจเพชรแสงบารมีอย่างนี้เอาอามาน ต้องชมหัวใจครับก็พยายามตอบโต้โอ้โหแข้งขวา เอาไม่แต่โกโนนี่แกประเภทแบบ เดินติดติด ตบหายใจลดต้นคอ อ่า
โกโนเตะซ้ายแต่ขวา
เอาไป
ยับซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ชุดใหญ่ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้อามานก็แข็งนะฮะ
เอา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 แม่ แม่ต้องเติมเต็มเยอะๆเอา
ขอชุดใหญ่หน่อยครับ
แม่ก็พยายามแข็งใจครับอามาน นี่ครับโดนก็ไปแข้งซ้ายอีกอามานโดนหมัดอีกอามาน อืม แกเดินไม่หยุดจริงๆน้องใหม่โกโน
กลัวเดินกลัวจะต้องเดินกลับเพชรบุรี
ครับ แม่ต้องพักก่อนต้องพักอ่าควันยางหลุด
อ๋อ นับครับ
อ่า นี่ครับ เจ็บนับแปดเอ้า <laughs> โอ้ เหนื่อยครับอามาน แม่พี่เลี้ยงบอก พี่เลี้ยงบอกซิกิซิกิซิกิเอากองเชียร์กองเชียร์พี่น้องจากมาเลเซียขอเสียงหน่อยอ่าเป็นกำลังใจกับอามานหน่อยเอาท้ายท้ายแล้วครับ อีกอีกนิดเดียวแต่ว่าเอาแข็งใจมาแล้วอามานโมโหโมโหอามานบอกโมโห
อามาตีศอก โอ้เอ้ยลื่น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 ครับอันนี้ลื่น
ลื่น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  โมโหแล้วอามัน มาเดินเดินอะไรนักหนาโกโกโนอามันบอกเดินอะไรนักหนาเอ้า
ไปโดนต่อมโมโหฮะฮะ
เออ แกก็ฉลาดแข้งซ้าย
โกโนต่อยซ้ายโอ้ย
นี่ต้นหมัดโอ้ โอ้
อ้าวแม่
คุณพระระฆังช่วย
กำลังมันเลยนะครับ
<laughs>
และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับ The winner goes to Red Corner ยินดีด้วยกับผู้ชนะด้วยนะครับ มุมแดงโกโนสิทธิ์ฉุยใต้ครับ เป็นฝ่ายเอาชนะมูฮัมหมัดอามันอิบราฮิมจากมาเลเซียนะครับสุดท้ายนี่คือภาพความสวยงามนะฮะ สู้กันขนาดไหน สุดท้ายก็เพื่อนร่วมอาชีพนั่นเองนะครับ